ผลบุญ ทำแล้วสูญหรือไม่ เป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ว่าผู้ตายได้รับหรือไม่ได้รับ ผลบุญที่ญาติมิตรอุทิศไปให้ มีพระสูตรชื่อชานุโสนิสูตร บันทึกคำโต้ตอบระหว่างพราหมณ์คนหนึ่งกับพระพุทธเจ้า ตามคำแปลโดยย่อดังนี้ พราหมณ์คนหนึ่งชื่อชานุโสนิ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระโคตมะ พวกข้าพระองค์เป็นพราหมณ์นิยมให้ทาน และปรารถนาให้ทานนี้จงสำเร็จผลแก่ญาติพี่น้อง ที่ตายไปแล้ว เขาจะได้รับผลทานหรือไม่ ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าเขาอยู่ในฐานะที่ควรจะได้ เขาก็จะได้รับ แต่ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่ควรได้ เขาก็ไม่ได้รับ พระองค์ตอบ ข้าแต่พระโคตมะ ถ้าเป็นเช่นนั้น ฐานะไหนบ้างควรได้รับ และฐานะไหนบ้างไม่ควรได้รับ ดูก่อนพราหมณ์ คนบางคนในโลกนี้ กระทำบาปฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ทำผิดประเวณี โป้ปด พูดหยาบคายส่อเสียด มีใจละโมบเห็นผิดทำนองคลองธรรม ตายแล้วไปสู่ทุคติ เสวยผลกรรมที่กระทำไว้ สัตว์ผู้เกิดในนรกไม่อาจได้รับผลทาน ที่ญาติมิตรอุทิศไปให้นี่เป็นอฐานะที่หนึ่ง บางคนทำกรรมเช่นนั้นแล้วตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน กินหญ้าและใบไม้ตามประสาสัตว์ แม้ญาติมิตรจะอุทิศผลบุญไปให้ก็ไม่ได้รับเป็นอฐานะที่สอง บางคนเมื่อยังมีชีวิตอยู่ สร้างบุญกุศลพอประมาณ ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ผู้เกิดเป็นมนุษย์เช่นนี้ แม้ญาติจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็ไม่ได้รับเป็นอฐานะที่สาม บางคนในชาตินี้ทำบุญกุศลไว้ ตายไปเกิดเป็นเทวดาเสวยแต่ของทิพย์แม้ญาติมิตรจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็ไม่ถึงเป็นอฐานะที่สี่ ส่วนบางคนมีจิตเจือด้วยบาป กระทำแต่อกุศล ตายไปแล้วเกิดเป็นเปรต อดอยาก อาศัยผลทานที่ญาติมิตรอุทิศไปให้ จากโลกนี้ จึงอยู่ได้ เปรตจำพวกนี้เท่านั้น อยู่ในฐานะที่จะได้รับผลทานที่ญาติอุทิศไปให้ พระพุทธองค์ทรงตรัส ข้าแต่พระโคตมะ ถ้าสมมุติว่า ไม่มีญาติของเราไปเกิดเป็นเปรตเลย แล้วใครจะเป็นผู้รับผลทานที่เราอุทิศไป พราหมณ์ซักต่อ พราหมณ์เอ๋ย เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีญาติพี่น้องของเรา ไปตกอยู่ในฐานะเช่นนั้นแม้แต่คนเดียว แต่เอาละ ถึงจะไม่มีใครรับผลทานที่เราอุทิศไปให้นั้นเลย ตัวเราย่อมได้รับผลบุญนั้นเต็มที่อยู่แล้ว พระพุทธองค์ตรัสในที่สุด บทความจาก หนังสือ ชีวิตเป็นสุข ก็ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
บทสวดพระสหัสนัย
กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมัญจานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังกันธาปิญญังทุกขาปฏิปทังกิปปาปิญญังสุขาปฏิปทังกันธาปิญญังสุขาปฏิปทังกิปปาปิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจา